เอาละครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต มาสายมากๆ มาช้านะครับ วันนี้เนาะมาช้าเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะให้กดกระดิ่งไว้ครับ กดกระดิ่ง กดติดตามกด นั่นแหละครับ กดหัวใจกดไลค์รัวๆมา ก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าแนวทางนะครับ แนวทางแนวทางเลือก แนวทาง เพราะว่าเมื่อวานนี้เนาะเราได้เกริ่นไว้เสมอว่าถ้ามันไม่เข้าเราต้องตามนะ แต่ว่ามันก็มานะ สายหลุดมาอยู่เนาะสายจอกับมาครับ แต่หากต้องสายจอต้องไปเจอกันอยู่ที่ วี ไอ พี นะครับนะ แนวทางครับผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์ไปครับ กดไลค์กดแชร์ออกไปเนาะผู้ใดยังอยู่ด้วยกันก็ครับ นั่นแหละครับ แนวทาง แนวทางเลือกอีกทางช่องทางหนึ่งสิบตัวเจาะ หรือว่าสายลูด มักสายหยังบุญด้วยดวงด้วย ผู้ใดถือกับ Tomนิตก็อย่าลืมทำบุญทำทานครับ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ยังคอมเมนต์ให้กันอยู่เนาะของยังคอมเมนต์ยังมีน้ำใจช่วยเหลือเนาะขอบคุณหลายๆนะครับผมนะขอบคุณมากครับผม มาเมื่อวานนี้ครับผลฮานอยออกสี่สี่แปดเฉียดไปเฉียดมาเหมือนจะหลุดใจคอไม่ดีเมื่อวานนี้ล่างออกแปดเจ็ดครับ เฉียดไปเฉียดมาส่วนฮานอยปกติออกสามหนึ่งสามล่างล่างออกเก้าสี่สายลูดเข้าเนาะถ้าใครตามคือว่าสายลูดเข้าเก้าครับ วี ไอ พี ออกสามออกหกสามห้าสายเจาะครับ เข้าสายเจาะเนาะล่างออกสี่เจ็ดเฉียดไปเฉียดมาปิ้วไปปิ้วมานะ แต่ก็เข้าอยู่นะสำหรับตัวเจาะแล้วก็สายลูด มันก็ไปถึงลาววิลาวสามัคคีเนาะก็ไปเข้าอยู่เนาะลาวสามัคคีถ้าใครเล่นเนาะมาถ้าบ่มีแนวทางก็สามารถนำไปเล่นลาวสตาร์หรือว่าฮานอยเฉพาะกิจได้นะครับ แนวทางของ Tomนิตเนาะมาสำหรับวันนี้ครับ วันศุกร์ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็กันแล้วกันนะวันศุกร์วันศุกร์จะมีหวยลาวด้วยเนาะลาวบวกฮานอยฮานอยบวกลาวนะครับผมจัดไป วันนี้ครับ สายวิ่งสายลูดฟันธงไปที่ เจ็ดครับ รูดเจ็ดวิ่งเจ็ดไปตลาดมา คุณแม่กำลังค้นเบียร์ อยู่ข้างหลังครับมามาลงคลิปให้ก่อนครับ กลัวว่ามันจะสายมากแล้วมันจะไม่ได้ลงนะ ถ้าใครกดกระดิ่งไว้นั่นแหละครับ มันก็จะแจ้งเตือนเร็วเนาะ สายรูดสายวิ่ง ฟันธงไปที่เจ็ด รูดเจ็ดวิ่งเจ็ดกันแล้วกันมือนี้ครับ ตัวเน้นครับตัวแดง เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เน้นสองตัว ตัวเน้นสองตัวตัวแดงครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดหก เจ็ดจับคู่ครับ เจ็ดจับคู่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ รูดเจ็ดวิ่งเจ็ด เป็นจังไดเมื่อนี้ก็รอลุ้นครับลาวบวกฮานอยถ้าเข้าแล้วก็หยุดถ้าบ่เข้า ถ้าไม่เข้าเราก็ต้องตามให้ถึงที่สุดนะ วิ่งเจ็ดรูดเจ็ดไปแล้วเนาะตัวเด่น ตัวเน้นจัดไป จะเป็นสายรูดหรือสายวิ่ง จัดไปครับมากก็จัดโลดครับบ่มากเข้ากับ ถ้าเหนื่อยถ้าเหนื่อยเราก็พักด้วยนะคะผมนะเราไม่ได้เล่นให้เล่นเราไม่ได้ให้เล่นทุกวันเนาะแนวทางไม่มีใครรู้เนาะว่าจะออกอะไรครับมา มาตัวเด่นอีกตัวหนึ่งครับ ศูนย์ครับ อย่าขาดศูนย์ฮานอย ศูนย์จับคู่ครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์หกครับ โอเคตัวเด่นไปแล้วเนาะศูนย์ ถ้าคนอยู่ในกลุ่มเราก็จะบอกแนวทางล่าหุ้นนะนะครับผมนะบางคนก็บอกไม่บางคนก็มีคอมเมนต์ว่าประมาณว่า ไม่เห็นลงล่าหุ้นเลยก็ ถ้ายังไงก็ถ้าจะเข้ากลุ่มก็มีล่าหุ้นนั่นแหละครับผมนะ เรามาสายมันก็บอกบ่ได้หรอกครับ <laughs> ล่าหุ้นมันออกจะหมดแล้วเนาะมาสายแบบนี้เนาะ ล่าหุ้นเราก็ออกจะหมดแล้วล่ะมา สำหรับไปต่อครับผมนะตัวกัน ตัวกันครับ หนึ่งสี่ หนึ่งหก หกสี่ครับ นะ ทวนอีกครั้งตัวกัน หนึ่งสี่ หนึ่งหก หกสี่ ฮานอยบวกลาว เข้าแล้วหยุด ถ้าไม่เข้า ก็ต้องตาม กับวันศุกร์ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แต่ถ้าเกิดเดือนหนึ่งไม่มีใครทำให้มันเข้า ได้ทั้งเดือนเด้อพี่น้อง เราต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะ การลงทุน มีความเสี่ยง ผู้ใดเป็นสายรูด ผู้ใดเป็นสายเจาะ แต่ถ้าเกิดนับสายรูด แต่ถ้าเกิดนับสายเจาะเงี้ย โอ้ยแมวหมา มา ต่อกันเลยครับ จับสามตัว วันนี้ก็ขอมันเข่าสามตัวก่อนเนาะ อันดับแรกเนาะ ได้เฮงๆรวยๆเข้าแต่พิเศษกันแล้วกันเนาะ แนวทางครับ สามตัว สามเจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดหก อีกตัวครับ หกเจ็ดหก กับแนวทาง รอลุ้นกันอีกยาวๆครับ เป็นเพียงแนวทางให้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆครับ